ครับต่อไปเป็นกระทู้ถามที่ สามจุดหนึ่งจุดเจ็ด เรื่อง ผลกระทบจากปัญหาการค้าปลีกข้ามชาติประเภทการค้าปลีกศูนย์เหรียญ ท่านชูชีพเอื้อการเป็นผู้ตั้งถามถามท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่านสมาชิกครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ได้รับมอบหมายให้มาตอบกระทู้ นะครับขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีเข้าประจำที่ครับ ครับท่านรัฐมนตรีเข้าประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านชูชีพผู้ตั้งกระทู้ถามถามครับ
กราบเรียนท่านประธานท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านผมนายชูชีพเอื้อการสมาชิก วุฒิสภากลุ่มที่ยี่สิบปราจีนบุรีครับท่านประธานท่านรัฐมนตรีครับประเทศเรานะครับได้รับผลกระทบจากปัญหาค้าปลีกข้ามชาติประเภทค้าปลีกศูนย์เหรียญนะครับสร้างผลกระทบ ในหลากหลายมิติครับท่านประธานนะครับ ในส่วนของนะครับถ้าเรามาดู จี ดี พี นะครับผลกระทบยังไงบ้างนะครับในส่วนของ จี ดี พี ของประเทศนะครับถ้าพิจารณาสัดส่วนมากที่สุดอยู่ที่ภาคการบริโภคครับมากกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานนะครับสัดส่วนของ จี ดี พี จากการบริโภคในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับเมื่อการบริโภคนะครับ เมื่อการบริโภค นะครับเป็นสัดส่วนนะครับถ้าพูดถึงสัดส่วนเนี่ยการบริโภคเนี่ยนะครับสัดส่วนมากกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ข้อมูลจากสถาบันสตาทิสตาสถาบันวิจัยระดับโลกระบุไว้ว่าจีนอพยพจีนใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยมีมากถึงเจ็ดล้านคนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามาอยู่ในรูปแบบของที่อยู่เกินสามเดือนไม่ใช่ว่ากลุ่ม นอนวีซ่านะหรือฟรีวีซ่าที่เข้ามาท่องเที่ยวนะอันนี้เป็นอยู่ค่อนข้างถาวรสามเดือนขึ้นไปอาจจะเข้ามาในรูปแบบของการ ทำงานท่องเที่ยวนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ครับเกิดอะไรขึ้นกับสัดส่วน จี ดี พี การบริโภคของคนกลุ่มนี้นะฮะเมื่อเราพิจารณาขนาดกำลังซื้อของคนจีนนะครับใหม่ที่อพยพเข้ามาเนี่ยมีผลต่อ จี ดี พี ของประเทศมากน้อยแค่ไหนนะครับท่านประธานครับประชากรของประเทศไทยนะครับมี เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านคนนะครับจีนใหม่มีเจ็ดล้านคนถือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของ กำลังซื้อในประเทศทีเดียวครับ จี ดี พี ของประเทศเราเนี่ยนะครับประมาณ สิบแปดจุดห้า ล้านล้านบาทครับท่านประธานสัดส่วนการบริโภคต่อ จี ดี พี นะฮะในภาคของการบริโภคที่เป็น ห้าสิบสาม มากกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้าเจ็ด ล้านล้านบาทครับท่านประธานมาดูประชากรจีนใหม่ถ้าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเท่ากับการบริโภคประมาณ เก้าจุดห้า แสนล้านบาทนะฮะคิดเป็นประมาณมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ จี ดี พี สัดส่วนนี้ถือว่ามากครับนะครับสัดส่วนนี้รัฐบาลที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยพยายามกระตุ้น จี ดี พี ของประเทศใส่เม็ดเงินเข้าไปจำนวนมากแต่ จี ดี พี บ้านเราถดถอยลงทุกทีทั้งๆที่ใส่เม็ดไปจำนวนมากแต่เงินที่หายไปจากตรงนี้ที่ควรจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าจากกลุ่มจีนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยฮะการบริโภคดังกล่าวเนี่ยนะครับเราเรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าอยู่ในประเทศไทยน่าจะดีครับท่านประธานนะครับ จี ดี พี เราจะขึ้นสูงมากโดยไม่ต้องใส่เม็ดเงินเข้าไปเยอะนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แบบนั้นเลยครับท่านประธานยอดการบริโภคคนกลุ่มนี้แทบไม่อยู่ในประเทศไทยเลยครับนะครับและในไทย ไม่ได้ประโยชน์นะครับหรือได้ประโยชน์น้อยมากครับท่านประธาน ถัดไปครับท่านประธานครับเมื่อคนจีนเหล่านี้เข้ามาในประเทศไทยสิ่งที่ตามมาที่เห็นได้ชัดคืออะไรครับนะครับ มีจีนบางกลุ่มนะครับเข้ามาเปิดร้านค้าปลีกศูนย์ศูนย์เหรียญนะครับมีนอมินีนะครับผ่านแพลตฟอร์มการจัดจำหน่ายในสองรูปแบบด้วยกันครับท่านประธานรูปแบบแรกก็คือออฟไลน์คือเปิดร้านค้าปลีกศูนย์เหรียญนั่นเองนะฮะรูปแบบนี้นะครับจะจดทะเบียนนะครับ จดทะเบียนนิติบุคคลเนี่ย คนไทยนะฮะแต่จีนเป็นนอมินีให้จีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกรูปแบบหนึ่งที่ปรากฏเป็นข่าวบ่อยๆก็คือจดทะเบียนถูกต้องนะฮะเป็นคนไทยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่แต่ว่าก็ถือในนามจีนเหมือนกันนะครับจีนจีนเป็นนอมินีให้คนจีนนะครับอีกรูปแบบครับท่านประธานครับในรูปแบบของออนไลน์ครับออนไลน์นะฮะจีนเปิดร้านค้าในแพลตฟอร์มไทยนะฮะเป็นผู้จดทะเบียนในระบบแต่กระบวนการหลังบ้านรับจ่ายทั้งหลายเนี่ยนะครับควบคุมโดยคนจีนและเป็นของคนจีนครับนะครับการค้าขายของคนจีนทั้งสองรูปแบบเหล่านี้นะฮะสิ่งที่ตามมาอะไรคืออะไรครับนะครับสินค้านำเข้าจากจีนครับ นำเข้าแบบหลบเลี่ยงกฎหมายหลีกเลี่ยงภาษีคลังสินค้าในประเทศไทยนะครับที่กระจายสินค้าให้กับ ร้านค้าปลีกศูนย์เหรียญเหล่านั้นก็เป็นคลังสินค้าจีนนะฮะมีทั้งจดทะเบียนที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องนะครับขนส่งก็เป็นของจีนนะครับโลจิสติกเป็นของจีนนะครับพนักงานขายส่วนใหญ่เป็นของจีนนะครับขายให้ทั้งกับคนจีนและคนไทยบางส่วนคำถามตัวโตๆที่เราน่าจะต้องคำนึงถึงคือประเทศไทยได้อะไรจากการค้าขายของกลุ่มนี้บ้างหรือคนจีนกลุ่มนี้บ้างหรือนอกจากไม่ได้อะไรแล้วเราเสียอะไรไปบ้างครับท่านประธานนะครับพอถึงขั้นตอนการชำระเงินครับท่านประธานอันนี้คือขั้นตอนที่สำคัญครับ กรณีคนจีนซื้อผ่านแพลตฟอร์มจีนเช่น Alipay นะครับเงินไหลออกนอกประเทศทันทีเราตรวจจับภาษีได้ยังไงครับ นะครับเงินไม่อยู่ในประเทศนะครับทั้งเงินไหลออกและภาษีก็ไม่ได้เก็บนะครับกรณีคนไทยซื้อนะฮะคนไทยแน่นอนสินค้าพอถูกเข้าเนี่ยไม่ว่าสินค้าเกษตรสินค้าที่เกี่ยวข้องนะครับ แม้คนไทยซื้อจ่ายผ่านธนาคารไทยนะฮะแต่ผู้จดทะเบียนเป็นนอมินีเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าของเป็นคนจีนเงินไหลออกนอกประเทศอยู่ดีครับท่านประธานครับ นะครับในส่วนนะครับการที่เราปล่อยปละละเลยนะครับให้ร้านค้าปลีกศูนย์เหรียญเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับขาดขาดการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพผลกระทบที่ตามมาครับท่านประธานแน่นอนครับสินค้าราคาถูกนะครับพรุ่งนี้ขายสินค้าทำไมถึงถูกล่ะครับเพราะนำเข้าเนี่ยเลี่ยงภาษีนะครับค้าขายในประเทศก็ไม่ต้องเสียภาษีเพราะชำระผ่านแพลตฟอร์มและเงินไหลออกนอกประเทศระบบภาษีตรวจไม่ได้ตรวจไม่ถึงนะฮะประกอบกับ เรื่องของ economy of scale นะครับของจีนกำลังการผลิตที่ใหญ่กว่าต้นทุนการผลิตต่อหน่วยก็ต่ำกว่าเพราะนั้นพอมาเข้าในประเทศไทยดั้มราคาครับนะครับดั้มราคาพอดั้มราคา ส่งผลให้นะครับผู้ประกอบการทั้งภาคพาณิชย์ภาคการผลิตอุตสาหกรรมภาคการเกษตรพวกนี้จะอยู่ได้ยังไงครับไม่สามารถแข่งขันได้ครับในความเป็นจริงนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสินค้าต่างๆเหล่านี้ที่มีการตรวจจับไม่มีอย.ไม่มีมาตรฐานไม่มีมอก.แล้วเราปล่อยให้เข้ามาได้ยังไงครับนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ภาครัฐเข้มแข็งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับท่านรัฐมนตรีครับ ส่งผลให้ผู้บริโภคถ้าเป็นคนไทยไม่ได้มาตรฐานแน่นอนครับสินค้าอันตรายไม่ได้มาตรฐานก็ บริโภคเข้าไปก็มีอันตรายนะครับ สิ่งที่ตามมานะครับเงินไหลออกนอกประเทศครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เข้ามาทำธุรกิจแบบแย่งชิงทรัพยากรในประเทศแต่ไม่สามารถเก็บภาษีได้นะครับไม่สามารถนำมาคำนวณ จี ดี พี ได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างครับท่านประธานเรื่องจริงผ่านจอเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะอย.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าตรวจยึดเฮงเฮงซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับสินค้าผิดกฎหมายมากกว่า ห้าหมื่น รายการนี่แค่สาขาเดียว นะครับ ห้าหมื่น รายการนะครับ จับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกปล่อยนะครับจับถึงสามครั้งที่เดียวกันนะครับ ไม่เกรงกลัวกฎหมายไทยเลยหรือว่ากระทรวงพาณิชย์ในฐานะนายทะเบียนผู้ประกอบการนะหน่วยงานที่จับนะก็ทำหน้าที่จับไปจับทั่วถึงหรือไม่ทั่วถึงก็ว่าไปอีกเรื่องแต่พอจับแล้วกระทรวงพาณิชย์จะทำอะไรได้บ้างนะครับได้มากกว่าที่เป็นอยู่ไหมไม่ใช่จับแล้วเปิดอีกนะครับ ขอสไลด์ครับ ไม่ขึ้นครับ โอเค โอเคครับนะครับถ้าเราขืนปล่อยขออนุญาตขอประทานโทษนะขัดข้องทางเทคนิคถ้าเราขืนปล่อยให้ค้าปลีกศูนย์เหรียญนะครับ ครองบ้านครองเมืองในในลักษณะนี้การจัดเก็บ ภาษีหย่อนประสิทธิภาพนะฮะ เรื่องการจัดการนะครับการทำธุรกิจนะครับค้าปลีกศูนย์เหรียญที่มีต้นทุนต่ำกว่าเนี่ย ส่งผลให้ภาคการค้าของไทยกำลังล่มสลายครับท่านประธานนะครับตัวเลขจากแบงก์ชาตินะครับธุรกิจค้าปลีกของไทย นะครับธุรกิจค้าปลีกของไทยภาคธุรกิจในส่วนของภาคบริการมีหนี้เสียเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณหนี้เสียทั้งระบบ นะครับของภาคบริการนะครับ ทำไม หนี้เสียล่ะครับนะครับแน่นอนอย่างที่กราบเรียนไปว่าสินค้าจีนนำเข้าเนี่ย หลีกเลี่ยงการเสียภาษีนะครับต้นทุนการผลิตที่เขานำเข้าก็ต่ำกว่าของคนไทย นะครับ เมื่อขายสินค้านะครับเงินไหลออกผ่านระบบจ่ายนะครับ ของต่างชาติแพลตฟอร์มต่างชาตินะครับก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับทั้งคนไทยคนจีนแห่ซื้อของถูกนะครับเพราะฉะนั้นพอของถูกจาก ค้าปลีกศูนย์เหรียญทำให้ธุรกิจค้าปลีกแท้ของไทยกำลังล่มจมย่อยสลายนะครับไม่สามารถแข่งขันได้กระทบถึงภาคการผลิตภาคบริการภาคการเกษตรกระทบถึงการจ้างแรงงานแน่นอนครับถ้าไม่สามารถ ยืนอยู่ได้นะครับ คำถามที่อยากจะฝาก เรียนท่านรัฐมนตรีเพื่อนำไปสู่มาตรการเชิงป้องกันและแก้ไขนะครับในกรณีผู้ประกอบการค้าปลีกนะครับข้ามชาติในประเทศไทยนะครับรัฐมีเกณฑ์ในการอนุมัติค้าปลีกข้ามชาติอย่างไรในการควบคุมตรวจสอบหรือไม่อย่างไรครับนะครับกรณีเป็นนิติบุคคลนะฮะส่วนใหญ่เข้ามาเป็นนิติบุคคลนะครับและใช้นอมินีนะครับในการทำธุรกิจมีการตรวจสอบหรือไม่อย่างไรทั้ง นิติบุคคล ทั้งที่เป็นคนจีนที่มาตั้งนี้และนอมินีที่เป็นคนไทยจะต้องรับผิดยังไงบ้างไหมนะครับรวมถึงในกรณีค้าปลีกนั้นก่อให้เกิดความเสียหายนะครับหรือทำลายโอกาสของผู้ประกอบการคนไทยมีกฎหมายหรือมาตรการควบคุมอย่างไรบ้างนะครับตลอดจนนะครับมีมาตรการตรวจสอบสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับที่ด้อยคุณภาพเป็นอันตรายหรือไม่มีมาตรฐานหรือไม่อย่างไรครับ ประเด็นต่อไปครับในกรณีนะครับค้าปลีกศูนย์เหรียญมีการชำระเงินผ่านนะครับแอปพลิเคชันอย่างที่กราบเรียนว่าอย่าง Alipay นะครับโดยเป็นการเงินออกนอกโอนเงินออกนอกประเทศนะครับ เป็นไปแปลงเป็นสกุลของประเทศปลายทางคือประเทศจีนนะฮะส่งเข้าบัญชีของผู้ประกอบการนั้นๆนะครับทำให้เราไม่สามารถตรวจสอบการชำระภาษีได้นะครับเราต้องสูญเสียรายได้และไม่สามารถเอานับเป็นหน่วยกระตุ้น จี ดี พี ได้เนี่ยเรามีมาตรการควบคุมหรือไม่อย่างไรครับ ประการสุดท้ายที่อยากจะฝากเรียนท่านรัฐมนตรีก็คือว่าคลังสินค้าและศูนย์กระจายสินค้าที่ทำหน้าที่ส่งสนับสนุนสินค้าให้กับ ค้าปลีกศูนย์เหรียญเหล่านี้เองเนี่ยแต่เป็นสินค้าที่ด้อยคุณภาพเป็นสินค้าอันตรายนะครับมีมาตรการควบคุมตรวจสอบหรือไม่อย่างไรกรณีคลังสินค้าไม่ได้รับใบอนุญาตอันนี้ก็มีเยอะครับ ท่านรัฐมนตรีครับ ให้ผู้ประกอบกิจการซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยรัฐบาลมีมาตรการควบคุมและตรวจสอบอย่างไรนะครับฝากท่านรัฐมนตรีพิจารณาในประเด็นเหล่านี้เพื่อนำไปสู่มาตรการเชิงป้องกันและแก้ไขเชื่อมั่นว่าท่านรัฐมนตรีมารับหน้าที่ใหม่น่าจะเป็นเวทีที่ท่านมีโอกาสได้สร้างผลงานเพื่อฝากไว้ในแผ่นดินครับกราบขอบคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กราบเรียน ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกๆท่านที่เคารพทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ รวมทั้งท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับท่านสวชูชีพเอื้อการนะครับที่ตั้งคำถามกระทู้ สักครู่นี้นะครับต้องกราบเรียนแล้วก็กราบขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านสวชูชีพเอื้อการนะครับที่ ท่านได้ตั้งประเด็นคำถาม ซึ่งเป็นคำถามที่ ที่เป็น ที่พี่น้องประชาชนคนไทยอยากทราบ เป็นคำถามที่กระทรวงพาณิชย์ จะต้องเร่งรัดดำเนินการเพราะว่าทุกวันนี้ ดูจากการจั่วหัวข่าวต่างๆคำว่านอมินีเป็นสิ่งที่เปิดเจอทุกวันนะครับ ผมกราบเรียนนะครับที่ท่านกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสวชูชีพเอื้อการนะครับว่า ผมเองวันนี้มาตอบ ในฐานะตัวแทนรัฐบาล นะครับตัวแทนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ผมเอง มาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ประมาณหนึ่งปีกว่าๆนั้น เราได้เห็นความเคลื่อนไหวในเรื่องที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้ความห่วงใยอยู่ นโยบายรัฐบาลนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในการตั้ง ทีมงานตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นรูปธรรมซึ่งรวมกันทุกกระทรวงทุกวงกรมเยอะมากนะครับท่าน โดยให้ปราบปรามนอมินีซึ่ง ถือ สัดส่วนการถือครอง หุ้นหรือถือจดทะเบียนบริษัท สี่สิบเก้าจุดห้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคนไทย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นช่องหนึ่งที่กฎหมายเปิดเอาไว้ให้กับนักลงทุนต่างชาติ แต่กฎหมายข้อนี้ก็ทำให้เป็นช่องทางของ ผู้ที่เข้ามาหากิน บนแผ่นดินไทยโดย เอาเปรียบคนไทยอย่างที่ท่านได้พูด นะครับ ผมกราบเรียนนะครับว่าเมื่อคำสั่งที่ท่านนายกได้ตั้งไว้ประมาณสัก ประมาณสักแปดเดือนถึงสิบเดือนที่ผ่านมานั้น กรมพัฒนาธุรกิจการค้านั้นนะครับได้ร่วมมือกับ หน่วยงานหลายกระทรวงทบวงกรมนะครับ ซึ่งต้นต้นข้อมูลหลักก็คือ Data ทั้งหมดต้องมาจากกระทรวงพาณิชย์ในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เราได้รับได้รับรายชื่อนะครับซึ่งเรา ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาระบบเรา ทำงานยากมากนะครับเราเพิ่งจะสร้างระบบจบแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้รอไม่ได้รอระบบนะครับเราได้ทำไปแล้วว่า มี สี่หมื่นหกพัน รายชื่อบริษัท ซึ่ง จดทะเบียน สี่เก้าห้าหนึ่ง หรือเราเข้าข่ายนอมินี ซึ่งผมกราบเรียนนะครับว่า แม้กระทั่งยกตัวอย่างข้างๆกระทรวงผมเอง ซึ่งหน่วยงานปปงได้ไปยึดทรัพย์ อาคารหรูหรือบ้านพักติดแม่น้ำ ผมต้องกราบเรียนว่ากฎหมายกระทรวงพาณิชย์นั้น เป็นกฎหมายที่บอบบางมากในการที่จะ เข้าไปตรวจยึดตรวจอะไรต่างๆเราถึงมีคำสั่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ร่วมงานกับทาง กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติปปง ดี เอส ไอ ซึ่งผมกราบเรียนนะครับว่าตอนนี้ อยากจะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านเพื่อนสมาชิกนะครับผู้ผู้ทรงเกียรติท่านสวชูชีพนะครับว่า สำนักงานปปงนั้นได้กำลังผลักดันกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งกฎหมายเกี่ยวกับนอมินี ซึ่งจะให้เป็นกฎหมายในเข้ามูลฐานความผิดในการยึดทรัพย์ เช่นกฎหมายฟอกเงินนะครับ ซึ่งก็อยากจะฝาก ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่ทรงเกียรตินะครับว่า ถ้ากฎหมายฉบับนี้เข้ามาอยากจะให้ท่านช่วยผลักดันกฎหมายฉบับนี้ซึ่งมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างยิ่งยวดนะครับ เรื่องที่สองคือเอ่อขอขอตอบประเด็นรวมๆเลยนะครับท่าน กระทรวงพาณิชย์เองนะครับเพิ่งทำระบบ ไอ บาส เสร็จเขาเรียกระบบ ไอ บาส นะครับท่าน จะจับความเคลื่อนไหวของบัญชีธุรกรรมต่างๆของผู้ประกอบการ ที่จดทะเบียนในกรมธุรกิจการค้า ว่ามีความเคลื่อนไหวหรือมีการซ้ำซ้อนยังไงหรือพฤติกรรม บริษัทจดมาสิบบริษัทยี่สิบบริษัทแต่เจ้าของคนเดียวกันหมด หรืออยู่ในบ้านเลขที่เดียวกันหมดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เราจะนำข้อมูลเหล่านี้ครับส่งให้กับสรรพากร ซึ่งตอนนี้เราทำงานร่วมกับสรรพากรอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของสรรพากรก็นั่งบีบข้อมูลกันอยู่ อย่างที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาให้ความห่วงใยนะครับว่าแล้วเราจะตรวจสอบอย่างไรในเรื่องของการเสียภาษีต่างๆกรมสรรพากรนะครับโดยกระทรวงการคลังนั้น มีวิธีการตรวจสอบภาษีเรียกเก็บภาษีหลายอย่างครับท่านครับ เราไม่ได้ดูเฉพาะบิลการขายหรือการทำบัญชี ที่จะมาส่งสรรพากรอย่างเดียว สรรพากรเมื่อรับข้อมูล จากกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องข้อมูลนอมินีนอมินีต่างๆเนี่ย สรรพากรก็จะมีหน่วยงานเฝ้าระวังเฝ้าดูพฤติกรรมพฤติการเช่น บิลสั่งของเข้าเราไม่ได้ดูการขายของออกแต่เราดูบิลสั่งของเข้าก็ได้หรือเราสอบถามสัมภาษณ์จากเจ้าของร้านค้าหรือผู้ประกอบการข้างเคียง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่กรมสรรพากร ตระหนักแล้วก็ มีความชำนาญในการที่จะ รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของ ผู้ที่ตั้งใจ หลบหลีกการเสียภาษีนะครับผมกราบเรียนนะครับว่าผมเมื่อสักครู่ได้ถามเนี่ยมีประมาณ หลายหลายหัวข้อมากที่สรรพากรสามารถทำได้เช่นในการตรวจนับสินค้าคงเหลือนะครับในการสัมภาษณ์ผู้ประกอบการข้างๆไปตรวจไปเฝ้าดูว่า คนเต็มร้านทำไมขาดทุนนะครับ ส่วนกระทรวงพาณิชย์เอง ในการจดทะเบียนไปแล้วเนี่ยครับท่านท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับว่า เมื่อจดทะเบียนไปแล้วครับหนึ่งปีถึงจะส่งงบการเงินระหว่างทางหนึ่งปีเนี่ยเขาขยับขยายไปนู่นไปนี่ได้เนี่ย เราก็ต้องมีระบบการตรวจสอบโดยระบบที่ผมบอกฮะไอบาสเนี่ยครับมาตรวจสอบว่าระหว่างทางหนึ่งปีมีการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนเจ้าของบริษัทหรือเปล่าที่ผ่านมา เราไม่ได้มีระบบตัวนี้เราต้องรอดูส่งงบการเงินหรือ บริษัท มันประมาณเยอะมากครับท่านผมว่าต้องต้องกราบเรียนว่า เรามาเจอตอนนี้แล้วข้อมูล สี่หมื่นหกพัน กว่าบริษัท เราก็จะโฟกัส ไปที่ ธุรกิจหรือเจ้าของกิจการที่ซ้ำซ้อนกันในส่วนนี้ผมกราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับว่า สิ่งที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาให้ความห่วงใยในเรื่อง เรื่องร้านค้าศูนย์เหรียญต่างๆผมกราบเรียนนะครับเรื่องโกดังสินค้าอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านได้ได้ถามไว้ กระทรวงพาณิชย์ นะครับมีหน่วยงานนะครับที่จะต้องเข้ากำกับดูแลในเรื่องโกดัง ผมขออนุญาตนำข้อหารือท่านเรื่องนี้กลับไปที่กระทรวงเพื่อที่จะประชุมเรื่องการตรวจโกดังว่า มีขั้นตอนอย่างไรและสามารถประสานหน่วยงานใดเข้าร่วมตรวจกับเราได้บ้างยึดทรัพย์ยึดสินค้าหรือจะทำยังไงให้ดำเนินคดีที่ถึงที่สุดได้ไม่ใช่ดำเนินคดีแค่ปรับผมก็ไม่ไม่นิยมในการที่ออกออกไปทำงานแล้วโทษมันเบาบางมันก็ทำให้ พวกที่ทำผิดกฎหมาย ไม่มีความเกรงกลัวครับท่านครับตรงส่วนนี้ผมผมต้องทำให้เต็มที่ครับท่าน อย่างที่ท่านได้กล่าวเรียนนะครับว่าผมเอง มาอยู่ตรงส่วนนี้ ก็พยายามทำงานให้ รัฐบาลทำงานให้กระทรวงพาณิชย์ทำงานให้พี่น้องประชาชนประเทศชาติบ้านเมือง อย่างเต็มที่และดีที่สุดผมก็ไม่ยินยอมหรือสนับสนุนทุนต่างชาติที่มาเปรียบพี่น้องประชาชนคนไทยแน่นอนผมเชื่อว่า ผมเองได้ลงมาดูในเรื่องของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจตุพรบุริพัฒน์ท่านได้มอบให้ผมดูตรงนี้เพราะประเด็นเรื่องที่ท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้ตั้งข้อสังเกตเหล่านี้ทั้งนั้นเลยครับ ถ้าผมคิดว่าผมลงมาแล้วถ้าผมยังทำไม่ได้ ผมก็ต้องถือว่าผมเองทำงานไม่สำเร็จในหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมาย ผมต้องทำให้ได้ครับท่านผมกราบเรียนเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความตั้งใจอย่างยิ่งยวดที่ผมจะต้องปราบนอมินีต่างๆเหล่านี้ให้ได้ และผมต้องทำให้ได้เพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยและร้านค้าต่างๆแล้วก็หน่วยงานสรรพากรต่างๆ จะต้อง ทำงานควบคู่กันไปนะครับต้องกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆซึ่งผมอาจจะ ข้าราชการผมหรือตัวกับผมเองอาจจะมีข้อมูล ที่จะต้องหารือกับท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านสวชูชีพเอื้อการก็ขอท่านให้คำแนะนำพวกกระทรวงพาณิชย์แล้วกับผมด้วยครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านชูชีพครับ
ครับก็ขอบพระคุณครับท่านประธานต้องขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีนะครับท่านท่านฟังท่านแล้วผมคิดว่าประเทศมีความหวังนะครับว่า เ, เรื่องการค้าศูนย์เหรียญค้าปลีกศูนย์เหรียญที่ประเทศเราเสียหายที่ท่านจะแก้ไขกฎหมายก็ดีเอาจริงไม่เอาแค่โทษปรับอย่างเดียวก็ดีนะฮะร้านค้าจำนวนมากที่ขึ้นทะเบียน สี่หมื่น กว่าร้านค้านะครับและไม่ขึ้นทะเบียนผมก็เข้าใจมีอีกเยอะนะครับ สุดท้ายเนี่ยเมื่อแก้กฎหมายแก้ระบบที่กระทรวงพยายามดำเนินการอยู่นะครับ สิ่งที่จะฝากท่านเป็นประเด็นสุดท้ายคือการจัดการดำเนินการอย่างเอาจริงเอาจังของเจ้าหน้าที่นะครับไม่ใช่เฉพาะกระทรวงพาณิชย์ลูกน้องของท่านนะครับแต่ฝากท่านบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะถ้าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ได้ครับเอาแค่กฎหมายปัจจุบันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นความเป็นคนจริงเอาจริงของท่านเนี่ยผมว่าท่านสร้างผลงานได้ครับถ้าสร้างผลงานได้เนี่ยแทนรัฐจะไปเสียเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นแสนแสนล้านอย่างที่ผ่านมาครับท่านทำตัวนี้เนี่ยระบบเศรษฐกิจเรา จี ดี พี จะโตขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับอันนี้ไม่นับรวมถึงเงินไหลออกจากเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพนันออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเงินออกนอกนอกจากระบบหมดฮะถ้าเราเอาเงินออกจากนอกระบบทั้งหมดมาคำนวณเนี่ย จี ดี พี บ้านเราติดลบแน่นอนครับท่านประธานครับฝากท่านรัฐมนตรีขอบคุณมากๆเลยครับฝากเป็นความหวังของประเทศครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาพี่ๆ แล้วก็ท่านสว นะครับท่าน ที่ให้ข้อมูลผมนะครับที่ ท่านสวชูชีพนะครับเอื้อการที่ให้ข้อมูลผมกราบเรียนด้วยความสัตย์จริงนะครับว่า สิ่งที่ท่านเป็นให้ความห่วงใยนั้น กระทรวงพาณิชย์เองที่ผ่านมา เราอาจจะก้าวไม่ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว สิ่งที่ท่านให้ข้อแนะนำมาตั้งแต่ที่ผมมาจับประเด็นในเรื่องของคลังสินค้า ศูนย์เหรียญเนี่ยคือต้นเหตุต้นตอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญผมกลับไปผมต้องไปประชุมเรื่องนี้แน่นอนเรื่องเร่งด่วนเลยว่า ไอ้เรื่องโกดังคลังสินค้านี่ หน่วยงานไหนกำกับดูแล แล้วกฎหมายเรามีบังคับได้แค่ไหน ถ้าเราบังคับได้แค่ปรับเราไม่เอาเราต้องเอา ดี เอส ไอ เอาปปงเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดำเนินคดีหรือตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคไปจัดการให้จบผมกราบเรียนและยืนยันได้ว่าผม ทำงาน อย่างเต็มที่และตั้งใจทำงานและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์มา ทำงานแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการแน่นอนครับท่านครับผมให้คำยืนยันในที่แห่งนี้ครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับเป็นอันจบการพิจารณากระทู้ถามเป็นหนังสือนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ